ก็ คงมีเวลาน้อยมากนะครับผมต้องไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวนะในนามของคณะรัฐมนตรีนะจ๊ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันถวายพรให้พระองค์ทรงแข็งแรงโดยเร็วนะ วันนี้ก็มี หลายคณะที่ร่วมกันสวดมนต์ต่างๆเหล่านี้นะครับ นะก็ทำให้พระองค์ท่าน ทรงแข็งแรงนะครับประเทศไทยก็ต้องอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วล่ะนะ โอเคเอาถามอะไรสั้นๆมาเร็วๆ เรื่องอะไรจ๊ะ อ๋อเขาก็เตือนเสมอมานะคราวนี้ก็ต้องระมัดระวังการที่เราจะขยับขยายข่าวอะไรต่างๆออกไปให้มันเกิดความตื่นตระหนก ให้เจ้าที่เขาทำงานนะขอให้เชื่อมั่นเจ้าที่เขาเพราะว่าถ้าเราเสนอไปเหรอมันก็โอเคละ สังคมก็รับรู้ก็แต่พอเพียงพอสมควรแต่สิ่งสำคัญก็คือต่างประเทศเข้าใจไหม นะ มันจะมีผลกระทบเยอะไงให้เจ้าที่เขาทำงานนะจ๊ะเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะ ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะ เป็นเรื่องของการทำงานด้านการข่าวของเขานะและใช้วิธีการสืบสวนดำเนินการอยู่ รอผลในที่ใจเย็น แล้วก็ว่าโคกันมากๆมันดีที่ไหนล่ะ อ๋อมันเกิดใครก็ช่างเขาเถอะนะ ไปให้วันกับวันเกิดเขาทำไมล่ะ นะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการที่เราจะขยายความให้กลุ่มที่ใช้ความรุนแรงวันนี้ทั้งโลกก็มีปัญหาหมดอะนะ แล้วถ้าผมพูดแรงเกินไป เขาก็เป็นประเด็นในการที่เขาจะต้องมาใช้ความรุนแรงตอบโต้กลับมาไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลย วันสำคัญอีกอย่างเยอะแยะไป โอเค
ท่านนายกคะเรื่องชดเชยที่บอกว่าให้พวกเกษตรกรที่พื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมครอบครัวละ 3,000 บาทวันนี้ที่ประชุมมีการอนุมัติไหมคะ
อนุมัติแล้วอนุมัติแล้ว
ก็คือได้ตาม
ก็ 3,000 ไง
3,000
เดิมมันได้แค่1,000 กว่าบาทไง
แล้วในส่วนของที่น้ำท่วมเหมือนกับว่าเขาเสียสละตรงนี้จะมีเพิ่มไหมคะว่าตรงนี้เป็นการช่วยเหลือ
ก็เดี๋ยวเขาอยู่ในการพิจารณาอยู่นะ
แล้วในส่วนของเงินเดือนขึ้นของกำนันผู้ใหญ่บ้านล่ะคะที่บอกว่าจะขึ้นขยายไป
อนุมัติรายการอนุมัติรายการนะไปทบทวนมาอีกทีแต่ไงก็มันต้องดูหลายอย่างถ้าขึ้นเป็นจำนวนเงินหรือจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันต้องให้มันมีมาตรฐานเดียวกันกับส่วนงานอื่นๆด้วย
แสดงว่าที่บอกว่าขั้นละ200ปีหนึ่งไม่เกิน2ขั้นโดยให้นายอำเภอเป็นคนประเมินก็คือต้องได้ 60%
เห็นชอบในหลักการ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องทำรายละเอียดไปอีกทีว่ามันจะทำยังไง ทุกอย่างนั่นแหละไม่ว่าจะเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาต่างๆก็ต้องขอร้องประชาชนก็ต้องเข้าใจ นะ วันนี้เราถ้าเราให้คนนี้มากกว่าคนนี้คนนี้มากกว่าคนนั้นมันคือปัญหาทั้งหมดนั่นแหละ เมื่อไหร่มันจะพอเพียงชดเชยได้ทั้งหมดแล้ว วันนี้ก็โอเคเราก็เห็นใจด้วยกันจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็คือ <coughs> ในส่วน ของไร่มันก็มีของมันอยู่แล้วใช่ไหม ไม่เกิน15 ไร่ใช่ไหมล่ะอันนี้มาตรการ 3,000 ขึ้นมาคือ top up ขึ้นมาเป็น 3,000 นะ คือจะพูดว่า ใครขอ ไม่ใช่ใครขอใครขอที่ว่าเนี่ย รัฐบาลเป็นคนขอไม่ใช่เกษตรกรขอรัฐบาลเป็นคนขอว่าควรจะปลูกเมื่อไรอย่างไร มันก็ต้องปลูกเป็นตอนๆลงมาน้ำมันไหลไปจากทางไหนล่ะ ไม่ใช่ทุกคนก็จะปลูกเวลาเดียวกันก็ปลูกแลบกัน แลบกันต้องไปแก้ปัญหาอีกแลบกันมันก็แลบกันต้องแก้ปัญหาเรื่องของการใช้เครื่องจักรเครื่องมืออีกล่ะ มันต้องไปดูตรงนั้นถ้าปลูกเขาที่เขาปลูกพร้อมกันตอนนี้เพราะว่าน้ำมันมา ทุกคนก็อยากให้มีน้ำเยอะๆในพื้นที่ตัวเองก็เก็บกักน้ำไว้ที่เหลือมันก็ไม่ได้ แต่นี่ปลูกพร้อมกันข้อเสียก็คือว่าต้องใช้เครื่องจักรเครื่องมือเวลาเดียวกัน เก็บพร้อมกันเกี่ยวพร้อมกันเครื่องมือมันพอไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแลบกันเป็นพื้นที่พื้นที่ไป นะ ผมบอกแล้วว่าอย่าคิดแคบๆแค่ไอ้ตรงน้ำท่วมน้ำท่วมไปดูที่แผนผังเข้ามาชี้แจงอยู่ นอกพนังกั้นน้ำทั้งสิ้น พร้อมที่จะต้องมีปัญหาเรื่องน้ำล้นฝั่ง แม่น้ำขึ้นมาทั้งสิ้น เข้าใจยังแต่ก่อนก็อยู่กับน้ำมาโดยตลอดนั่นแหละ นะหน้าไหนน้ำท่วมหน้าไหนน้ำแล้งนะเขาปรับตัวเขาเองได้อยู่แล้ว คราวนี้พอเราเข้าไปดูแลโอเคก็ต้องพอสมควรด้วยเหตุด้วยผลเข้าใจไหม ก็ที่ลุ่มต่ำมันก็ต้องท่วมนอกเขตพนังกั้นน้ำมันก็ต้องท่วม ผมถามว่าถ้าไม่อาละเสียสละคือเสียสละขอบคุณชมเชย นะหลายพื้นที่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยอมรับรัฐบาลก็หามาตรการช่วยเหลือไปอันนี้ต้องขอบคุณแต่ผมถามว่า ถ้าไม่ทำเหรอท่วมทั้งหมด ทำไงใครจะแก้ปัญหาให้ผมอะ ในเมื่อน้ำมันลงไปข้างบนก็ลงมาน้ำข้างๆก็เต็มไปหมดแล้วไม่ลงทะเลจะลงไปไหนน้ำอะ ตอบอย่างนี้อธิบายเขาแบบนี้ แม้ก็ไม่เข้าใจหาว่ารัฐบาลเอาไงล่ะถ้างั้นรัฐบาลก็เอาได้รายละหมื่นเอาไป 20,000 30,000แล้วเงินที่ไหนอะ สอนคนเรียนรู้แบบนี้สิ ระบบน้ำว่าไงระบบการเพาะปลูกเก็บเกี่ยวเป็นยังไงเครื่องจักรเครื่องมือเป็นยังไงเทคโนโลยียังไงแล้วตลาดข้าวเป็นยังไง ข้าวมากข้าวน้อยมีผลอะไรนี่ ถ้ารู้แบบนี้พวกเราก็ต้องคิดแบบนี้สื่อนะต่อไป
จาก PPTV ครับปัญหากระเบนตายครับเนื่องจากแม่น้ำแม่กลองเป็นพิษตรงนี้
ปลากระเบนสั่งสอบไปแล้ว ให้ติดตามดูที่ว่าปลากระเบนตายเพราะอะไรก็บางคนก็บอกน้ำมันเสียน้ำมันเน่าจากโรงงานต่างๆก็สั่งทั้งหมด ตรวจสอบมาเพราะว่ามันเป็นสัตว์ควรจะสงวนไว้ มันแสดงถึงความสมบูรณ์ ของท้องน้ำของอะไรล่ะ ทั้งประมงน้ำจืดน้ำทะเลนั่นแหละวันนี้ให้ไปดูหมด ประมงที่ตายลอยอยู่ในกระชังกระเชิงหมดอ่ะต้องไปดูแล นะนี่ไงคือระบบที่มันมีปัญหามาตลอด เรื่องมาตรฐานการตรวจสอบการรักษาคุณภาพเพราะทุกคนมุ่งหวังแต่เพียงว่าให้มีเงินให้มากที่สุด รัฐบาลนี้ถ้ารัฐบาลนี้ทำอย่างนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากที่ผ่านมา แล้วมันจะต้องการแล้วมันจะเกิดอะไรที่มันดีขึ้นกว่าอดีตนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวขอไปแล้วล่ะเดี๋ยวมีอะไรถามโฆษกนะจ๊ะ